13:36 น.ครับ กลับเข้าสู่รายการจับคู่ธุรกิจ Business Matching นะครับในช่วงที่2นะครับเป็นช่วงของเปิดโลกธุรกิจนะครับไทยกวางโจวนะครับในช่วงแรกเนี่ยเราได้พูดคุยถึงผลิตภัณฑ์นะครับของไร่คุณมนนะครับเป็นโอท็อปประจำจังหวัดกาญจนบุรีที่กำลังถูกผลักดัน ให้ไปค้าขายส่งออกไปที่ตะวันออกกลางท่านผู้ชมได้ฟังนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำมันงา
ครับ
ดำสกัดเย็นนะครับหรือน้ำมันมะรุมสกัดเย็นนะครับซึ่งเป็นนวัตกรรมนะครับ สรรพคุณนี่ล้นเหลือเลยนะครับซึ่งน่าสนใจมากทีเดียวนะครับ ในช่วงที่2นี้ครับเรากลับมาพูดคุยกันถึงในเรื่องของ การส่งออกอีกเหมือนกันการพัฒนาส่งออกแต่ทีนี้ลูกค้าปลายทางนี่ไม่ใช่ตะวันออกกลางแล้วครับ เป็นพี่น้องชาวจีนเรานะครับซึ่งตลาดใหญ่มากนะครับหลายเมืองหลายที่หลายมณฑลนะครับไม่ว่าเซี่ยงไฮ้กวางโจวเซินโจวเยอะไปหมดนะครับก็เรียกว่า 1,400 กว่าคนกว่าล้านคนนะครับสำหรับคนจีนนะครับแต่วันนี้ขอเจาะสักเมืองหนึ่งก่อนเอาแบบใกล้ตัวมีความเป็นไปได้นะครับแล้วก็มี เขาเรียกว่าผู้เชี่ยวชาญ <laughs> ผู้ที่อยู่ในสนามจริงเลยนะฮะเป็นแขกรับเชิญนะครับคุณศิรวีนะครับอนันต รัตนพรนะครับสวัสดีครับน้องก๊อฟผมขออนุญาตเรียกน้องก๊อฟเลย
ครับสวัสดีครับได้ครับ
นะครับ น้องก๊อฟนี่เพิ่งบินมาจากกวางโจวสดๆร้อนๆมาถึงเมืองไทยผมจับออกรายการเลยนะครับคว้าตัวก่อนเลยก่อนที่จะรายการอื่นจะคว้าตัวไปนะครับเป็นยังไงครับกลับจากกวางโจวมานะครับแล้วก็ตอนนี้ทำอะไรอยู่มั่งอ่ะเราอัปเดตกันสักนิดหน่อยเชิญครับ
ตอนนี้ก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับเป็นเจ้าของเพจคนไทยในกวางโจวที่ดูแลคนไทยอยู่นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ดูแลคนไทยในเซี่ยงไฮ้ด้วยครับแล้วก็ตัวตอนนี้เรามีตัวแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับเพื่อมาสนับสนุนเรื่องของการจัดส่งสินค้าไปทั่วโลกด้วยนะครับชื่อ ดอกเอ็กซ์ครับ
ครับ
ก็ประมาณนี้
เป็นแอดมินเพจคนไทยในกวางโจวแล้วก็ของเซี่ยงไฮ้ด้วยนะครับก็เรียกว่าตรงเป้าตรงประเด็นเอาถามอย่างนี้เลย
ครับ
พี่ใหญ่เนี่ยจะส่งของให้ผู้ประกอบการโอท็อปทั้งหลายแหละจะไปขายที่กวางโจว เอาแบบนี้เลยในฐานะที่น้องก๊อฟเนี่ยดูแล
ครับ
เพจเป็นแอดมินเพจคนไทยในกวางโจวนะครับ
ครับ
มันขายได้ยังไงมันมีความเป็นไปได้มันมีโอกาสไหมครับเชิญครับ
อ๋อมันมีโอกาสแน่นอนครับอย่างที่บอกว่าต้องเข้าใจก่อนว่ากวางโจวเนี่ยมันเป็นเมืองสำคัญทางภาคใต้นะครับเป็นเมืองศูนย์กลางของการขนส่ง เศรษฐกิจต่างๆเพราะมีเรื่องของท่าเรือแล้วก็มีของเรื่องของสนามบินนะครับที่เป็นตัวกระจายสินค้าแล้วตัวกวางโจวเองเป็นเมือง ค้าส่งของโลกนะครับมีหลากหลายผลิตภัณฑ์มีหลากหลายแบรนด์แล้วตัวสินค้าไทยเองเนี่ยก็เป็นสินค้าที่มีความต้องการมากของชาวจีนอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์การเกษตรเอ่ยหรือว่าตัวอะไรที่เป็นโอท็อปของเราเองอ่ะจริงๆแล้วคนจีนเนี่ยเขาก็ชอบสินค้าประเภทนี้ของเราอยู่แล้วแต่เพียงว่าเรื่องของการผลักดันของตัวผู้ประกอบการไทยเองในเรื่องของการเข้าถึงของแพลตฟอร์มที่คนจีนใช้งานจริงๆเนี่ยตอนนี้มันอาจจะยังน้อยอยู่ในการเรียนรู้พวกนี้นะคะ
ก็เรียกว่ามีโอกาสมี potential เลยท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ใช่ไหมครับเพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยของที่คนจีนที่อยากจะซื้อของไทยเนี่ยมันเป็นยังไงฮะมันก็
ใช่ค่ะ คือคนจีนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขามองผลิตภัณฑ์ของไทยเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพอยู่แล้วนะครับในเรื่อง ผลิตภัณฑ์ทางด้านการเกษตรเอยเนี่ยซึ่งอย่างกวางโจวเนี่ยก็เห็นครับเรื่องผลิตภัณฑ์การเกษตรพวกผลไม้เนี่ยก็ค่อนข้างเยอะตัวของสปาเราก็ดังอยู่แล้วนะครับผลิตภัณฑ์ด้านความงามที่เกี่ยวกับมันก็เป็นที่สนใจของคนจีนอยู่แล้วอย่างที่เราก็เห็นหลายๆแบรนด์ที่เข้ามาตีตลาดนะ
ครับ
ตัว product เถ้าแก่น้อยอย่างที่เราเห็นเนี่ยครับก็ขายดีมากจริงๆแล้ว
อืม ครับ
ผลิตภัณฑ์อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นของไทยเนี่ยคนจีนค่อนข้างให้การตอบรับแต่อย่างที่บอกครับว่าปัญหาที่เราเห็นคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของการเข้าถึงของคนไทยเองที่จะเข้าถึงแหล่งที่คนจีนซื้อขายมากกว่า แล้วก็เรื่องของการศึกษาพฤติกรรมของคนจีนนะครับอย่างเขาจะใช้ เสี่ยวหงชูตอนนี้เสี่ยวหงชูเยอะแล้วก็ในเรื่องของมินิโปรแกรมใน WeChat นะครับซึ่งคนไทยเนี่ยการเข้าถึงตรงนี้ค่อนข้างน้อยแล้วก็คนไทยตอนนี้ก็ยังเข้าใจอยู่ว่า TikTok เนี่ยเป็นช่องทางในการค้าขายของจีนแต่เราก็ต้องพูดกันตามตรงว่าที่เมืองจีนเรา TikTok เราโดนบล็อกนะครับเราไม่สามารถดูได้ต้องดูได้ผ่าน VPN
ก็ถือว่าเป็นการตอบรับที่ดีสำหรับสินค้าไทยเพราะคนจีนเขาชอบสินค้าไทยอยู่แล้วเพราะสังคมว่าทำเราใกล้เคียงกันเนาะพูดถึงการกินการอยู่การใช้ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับ เขามองว่าเราแบบเป็นสังคมพี่น้องกัน
ผมทราบว่า ครับผมทราบว่าน้องก๊อฟมีเครือข่ายอยู่หลายร้อยคนเป็นผู้นำการท่องเที่ยวเป็นอะไรพวกเนี้ย
อ่า ใช่ค่ะมีหลายพันคน
เราใช้ประโยชน์จากตรงนี้ได้ไหม
ใช่มีหลายพันคนครับ
มันเป็นยังไงเออมันเป็นยังไง
เรามีล่ามเรามีไกด์ที่มีความชำนาญเนี่ยครับรู้จักกับตัวโรงงานรู้จักกับทางคู่ค้ารู้จักกับร้านค้าหรือ modern trade ต่างๆอยู่ในกวางโจวเนี่ยเกือบ7,000 คนครับที่เราสามารถนำสินค้าพวกนี้ไปกระจาย แล้วก็ไป ในอย่าลืมว่ากวางโจวก็ยังมีเรื่องของงานแสดงสินค้าอีกนะครับที่เป็นงานระดับโลกไม่ว่าจะเป็นคันแฟร์หรือว่างานแสดงผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับตัวล่าสุดนี้ก็มีงานเฟอร์นิเจอร์แล้วตอนนี้ช่วงนี้เฟอร์นิเจอร์ทางฝั่งสอซานที่อยู่ติดกับกวางโจวก็บูมมาก นะครับซึ่งเขาก็ต้องการพวกเครื่องจักสานของบ้านเราเนี่ยเอามา adapt อะไรอีก
โอ้เหรอครับ
มีตลาดหนึ่งใช่ครับ
น่าสนใจ น่าสนใจทีเดียวเลยนะครับก็กำลังพูดคุยกันอยู่ครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับ ท่านที่สนใจจะไปกวางโจวนะครับฟังดีๆนะฟังดีๆนะเอาสินค้าไปขายโดยน้องก๊อฟและผมเนี่ยจะช่วยกัน manage นะครับ ติดต่อกันไว้ล่วงหน้าเลยเราจะจัดทริป Business ทริปประมาณเดือนมิถุนายนนะครับเดี๋ยวกำลังดูว่าจะมีงานแฟร์ไหนที่เราจะไปออกแสดงสินค้าได้ด้วยนะครับพฤษภามิถุนากรกฎาอยู่ช่วงนี้ครับเราจะไปกวางโจวกันนะครับแล้วก็นำสินค้าไปแล้วก็ไปหาผู้ค้าที่นั่นไป
ค่ะ
Business Matching กันที่นั่นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นท่านสนใจนี้ท่านจะต้องรีบติดต่อเลยอย่างที่แจ้งให้ฟังครับว่าเรามีสัมมนาดีๆเพียง1วันนะครับแล้วก็คัดเลือกสินค้านะครับมาฟังก่อนนะครับมาฟังก่อนนะครับมีตั้งแต่ตอนเช้าเลยนะครับมาฟังว่าถ้าไปอาหรับเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับภาคบ่ายก็ฟังเรื่องของจีนจะเป็นยังไงนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเอาสินค้ามาให้กรรมการช่วยดูนะครับและคัดเลือกเพื่อที่จะไปต่อในเฟส2นะครับในโครงการ ใน Top Product Go Global นะครับซึ่งสามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0812901810 นะครับโทรเข้าไปเลยครับบอกเลยว่าอยากเอาสินค้าไปกวางโจวอยากจะไปหาน้องก๊อฟนะครับอยากจะไปเดือนมิถุนายนนะครับกับดร.ใหญ่ที่จะพาไป Business Trip นี้นะครับส่วนเรื่องของอาหรับเองก็จะไปจัดงานวันที่ 1 2 3 พฤษภาคมนะครับก็ที่ซาอุเมืองริยาดนะครับเพราะนั้นเราต้องเตรียมตัวใช่ไหมครับน้องก๊อฟครับมีคำถามจากผู้ชมทางบ้านเนี่ยครับทางไลน์ที่ส่งมาที่อาจารย์นะครับเดี๋ยวนะครับ
ใช่ ครับ
ไทยครับบอกว่าสินค้าที่ไปต้องเป็นภาษาจีนไหม
อ๋อตรงนี้เราตัวทางผู้ใหญ่น่าจะมีคนที่ให้การดูแลตรงนี้ได้นะคะสินค้าที่ไปเนี่ยเป็นภาษาไทยนะเดี๋ยวเราไปแปลภาษาจีนให้เรามีคนดำเนินการให้
อ๋อแม่บริการดีจริงๆ
แล้วเราก็มีสิ ใช่ใช่เรามีทางทีมไม่ต้องกังวลนะครับมีเรื่องของตัวจดแบรนด์โลโก้สินค้าต่างๆอะไรอย่างนี้แล้วก็มีแล้วก็ทนายเพื่อคนทนายคนไทยที่อยู่ที่นู่นก็
มีครบหมดเลยครบวงจรเลย
มีครบหมดเลยใช่เรามีครบวงจร
เอาตั้งแต่มีภาษาไทยเป็นฉลากไปส่งให้น้องก๊อฟน้องก๊อฟก็จะทำเป็นภาษาจีนให้ออกแบบให้จดเครื่องหมายการค้าหาตลาดให้ครบวงจรหมดนะครับสำหรับสินค้าที่จะไปวางขายหา
ใช่ ใช่ ถูกต้อง ใช่ ใช่
partner ให้ด้วยหาผู้แทนจำหน่ายซึ่งมีหลายร้อยหลายพันคนโดยเฉพาะพวก
ใช่
ไกด์นี่เขาขายของเก่งเนาะ
ใช่ครับใช่พวกเรามีไกด์แล้วก็อย่างที่บอกว่าตัว เป็นไกด์ที่มีความชำนาญในแต่ละครั้งในแต่ละประเทศด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะรู้ว่าโซนไหนขายอะไรควรเอานี้ไปวางอะไรต้องโซนของผลิตภัณฑ์แบบไหน กับใครอย่างเงี้ยครับแล้วก็ matching กับใครเราจะหาให้อย่างที่บอกว่ามาดรใหญ่นะครับ ได้ครบ จบทีเดียว
ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาก็จะขายในลักษณะทั้งขายปลีกขายส่งใช่ไหมครับขายผ่านตัวแทน
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ลักษณะการขายที่นั่น
ใช่ครับส่วนมากเราก็จะเน้นขายส่งนะครับ เน้นขายส่งเลย เวลาซื้อในส่วนมากจะซื้อเป็นล็อตครับ แล้วเขาก็ไปกระจายสินค้ากันเองเราอาจจะแบบไม่ต้องมานั่งนะคือเขาจะซื้อยกล็อตของเราไปเลยครับ แล้วเขาก็ไปกระจายสินค้าในเมืองอื่นๆด้วยไม่ได้แค่เมืองกวางโจวอย่างเดียว
ซึ่งก็เราสามารถที่จะวางแผนการช่องทางการจัดจำหน่ายได้
ใช่ค่ะ
แล้ว เนี่ยถ้าเราขายผ่านออนไลน์น้องก๊อฟลองเล่าให้ฟังหน่อยนะครับที่นู่นเนี่ยถ้าเราขายของผ่านออนไลน์จะต้องเป็นยังไงครับเราต้องไปเข้ากับแอปพลิเคชันแพลตฟอร์ม
เรา ครับเราต้องเข้าไปสร้างตัวตนในเสี่ยวหงชูก่อนครับตอนนี้คนเขาจะดูเทรนด์ในเสี่ยวหงชูเยอะเสี่ยวหงชูเนี่ยลักษณะเดียวกันกับไอจีบ้านเราเนี่ยแหละครับเขาจะเข้าไปดูเทรนด์ดูสินค้าดูว่าเราเป็นใครมีผู้ติดตามมากน้อยแค่ไหนพฤติกรรมของตัวเราเองแล้วก็ตัวสินค้าเป็นยังไงเขาจะดูลึกไปจนถึงพฤติกรรมของผู้ที่เป็นเจ้าของเลยนะ แต่ด้วย <laughs> เดี๋ยวนี้คนจีนซื้อ
ขนาดนั้นเลย
ใช่ใช่แต่ว่าสิ่งที่ได้ก็คือว่าเขาซื้อแล้วหนึ่งครั้งเนี่ยมันกินยาว
ครับ
ครับ มันไม่ต้องมานั่งแบบเอ้ยเขาจะเปลี่ยนเขาเหมือนเอาพวกเอาพ้องมากกว่าในมุมมองครับเขาเลยมองอะไรที่ค่อนข้างซึ้งอันนี้คือในส่วนของตัวที่เป็น business matching นะครับไม่ได้เป็นแบบสินค้าคนที่ซื้อทั่วไปถ้าคนที่ซื้อทั่วไปอย่างที่บอกมันก็ดูแค่อารมณ์
อ่าก็คือถ้าหาคู่ค้าผมสรุปอย่างนี้ฟังจากน้องก๊อฟแล้วเนี่ยถ้าหาคู่ค้า
ใช่ใช่
partner business matching นะครับเรียกว่าหาตัวแทนจำหน่ายเอาบ้านๆอย่างนี้แล้วกันนะครับ ก็เขาก็ดูหมดเลยต้องมีตัวตนเขาดูแม้ทั้งตัวโปรไฟล์ของเจ้าของธุรกิจโปรไฟล์ company profile ของบริษัทของตัวสินค้าการรีวิวถูกไหมครับว่าน่าเชื่อถือแค่ไหนเป็นอย่างไรนะครับอันเนี้ยก็ต้องสร้างตัวตนเอาไว้แหละนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
กับอีกกรณีหนึ่งเรียกว่า ขายผ่านเซลล์อะอย่างที่น้องก๊อฟมีทีมงานหลายร้อยหลายพันคนเนี่ยก็บอกว่าพี่ช่วยขายยาดมยาหม่องให้ผมหน่อยราคาเท่านี้ส่วนต่างเท่านี้แบบนี้แบบนี้อันเนี้ยเขาซื้อด้วยอารมณ์ซื้อด้วย
ค่ะ
emotion ถูกไหมครับด้วยผลิตภัณฑ์ซื้อด้วยผู้แนะนำซื้อด้วยเขาเรียกอะไรราคาเป็นอย่างนั้นไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ครับใช่ครับเป็นแบบนั้นครับ
น้องก๊อฟอาจารย์ถามหน่อยเขาบอกหมูนี่เอาเข้าไปขายที่เมืองจีนไม่ได้จริงป่ะ
จริงครับหมูสดจะเข้ามาไม่ได้จริงๆครับ
อ๋อเขาเข้าไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อ๋อเลยครับพวกอาหารพวกอะไรเนี่ยจีนเขาสใช่ไหม
ครับ แต่ว่าถ้าคือ เราค่อนข้าง strict รังนกเนี่ยก็มีปัญหาเยอะแต่จริงๆถ้าเราเข้าแบบถูกต้องมันมีวิธีครับเอาอย่างว่าทางทีมเราทางเขามีการตั้งบริษัทในไทยแบบไหนทางเราก็มีวิธีในการนำเข้าให้ได้เหมือนกันนะครับอาจจะพลิกแพลงกันนิดหน่อยเดี๋ยวเรามานั่งคุยกันครับว่ารายละเอียดของแต่สินค้าประเทศมันเป็นยังไงก็แต่ละเมืองก็มีเงื่อนไขกฎหมายแตกต่างกันอีก
อืม
ในการนำเข้าสินค้า
อ๋อทุกเมืองไม่เหมือนกันทุกมณฑลไม่เหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่ทุกคนแต่ละมณฑลก็แตกต่างกันในเรื่องของรายละเอียดย่อยเล็กๆน้อย
อ๋อ เรียกว่าแต่ละมณฑลก็มีระเบียบมีกฎระเบียบ ไม่เหมือนกันนะครับเช่นอันนี้อนุญาตอันนู้นอาจจะไม่อนุญาตอะไรแบบนี้นะครับเพราะนั้นต้องศึกษามักจะมีคำถามว่าอยากขายของไปจีน
ครับ
ผมก็จะถามผู้ประกอบการเสมอว่าได้ศึกษาหรือยังว่าจะขายที่เมืองไหนมณฑลไหนเพราะแต่ละที่มันจะไม่เหมือนกัน
ครับ ใช่ครับ
นะครับ ตอนนี้เรื่องอาหารนี่เกี่ยวกับพวกหมูแปรรูปหมูแผ่นหมูหยองนะเข้าจีนยาก ผู้ประกอบการเองนี่
ก็คือยาก
บ่นเลยบอกโหอาจารย์กว่าจะพัฒนาเสร็จทำหมูกระป๋องเนี่ย <laughs> จะส่งไปขายที่จีนที่ส่งยากมากนะครับตอนนี้แต่ก็ไม่เกินความสามารถเพราะอะไรต้องมี
ใช่ใช่
คุณภาพมาตรฐานใช่ไหมครับ
ครับ
มีรับรอง GMP GSP อะไรต่ออะไรทุกอย่างให้เรียบร้อยทั้งหมด
ใช่เราซึ่งเรามีทีมงานในการบริหารจัดการให้ทั้งหมด ในเรื่องของการจดแจ้งต่างๆนะคะแล้วเราก็มีบริษัทคนไทยในจีนรองรับตรงนี้ด้วย
ครับ โอ้อย่างนั้นก็ง่ายท่านผู้ชมนะฟังคือเรียกว่าเหมือน
ใช่ใช่มี
one stop service แหละจดเครื่องหมายการค้ามีบริษัทรับรองออกบิลออกภาษีอะไรทุกอย่างให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ
ใช่ ทั้งหมดค่ะในส่วนนี้
ทั้งหมดเลยเรียกว่า ทำสินค้าให้ดีมีคุณภาพและราคาให้มันไปได้ละกันเนาะผมว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นที่สำคัญนะครับ
ใช่
เพราะว่าตลาดจีนมันกว้างเนาะแล้วนอกจากเราควรจะเปิดจากกวางโจวก่อนไหมเปิดตลาดเจาะตลาดกวางโจวก่อนแล้วค่อยกระจายไป
ใช่ ใช่ตอนคือส่วนมากถ้าเราได้ตลาดกวางโจว
หรือยังไงครับ
ส่วนมากถ้าเราได้ตลาดกวางโจวแล้วเนี่ยครับเราจะได้ตลาดภาคใต้ไปด้วยในเมืองอื่นๆไปในตัวครับ เพราะว่ากวางโจวเป็นตัวกระจายสินค้าอย่างที่บอกนะครับ มันก็จะถูกกระจายไปแบบปากต่อปากอยู่แล้ว และตัว Modern Trade ต่างๆที่เข้ามาในกวางโจวหรือว่า Business Matching ต่างๆเนี่ยเขาจะมีตัวกระจายสินค้าไปมณฑลต่างๆของเขาเองอยู่แล้วเหมือนมากวางโจวทีเดียวก็เหมือนได้กระจายสินค้าไปทั่วภาคใต้ของจีนแล้วแล้วเดี๋ยวจากภาคใต้ของจีนมันก็จะออกไปทางเซี่ยงไฮ้อย่างที่เรามีตัวผู้ประกอบการหลายๆคนที่เราสามารถทำ Business Matching ให้ได้ที่เซี่ยงไฮ้ ก็จะกระจายในส่วนของภาคเรียกว่าภาคจีน ได้ ก็จะค่อนข้างครอบคลุม ในส่วนของการกระจายสินค้าค่ะ
ครับอย่างที่คุณก๊อฟบอกนะครับว่าเรื่องของกวางโจวเนี่ยก็เป็นโอกาสนะครับแล้วก็มีแนวทางสู่ความสำเร็จเลยทีเดียวเพราะว่าอะไรครับท่านผู้ชมท่านฟังครับกวางโจวเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจ และการค้าระหว่างประเทศของจีนก็เรียกว่าคือจากเมืองกับเมืองเข้าไปด้วยกันนะครับแล้วก็จากต่างประเทศที่เข้าไปนะครับเป็นเรื่องของเส้นทางสายไหมนะครับเส้นใหม่เลยประตูสู่ตลาดจีนตอนใต้อันนี้ถือว่าสำคัญที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นกวางโจวถึงเป็นแหล่งหรือเป็นเมืองที่สำคัญต่อธุรกิจเป็นศูนย์กลางค้าส่ง
หรือไหมเชียงใหม่ใช่
อย่างที่น้องก๊อฟได้บอกเลยโลจิสติกขนาดใหญ่นี่อยู่ที่นี่หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตลาด ไผ่หมาไหมครับผมออกเสียงถูกไหม
ไปไปหมา
ไผ่
ตลาดไปหมาไปหมาครับไปหมานี่จะเป็น
หมานะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะไปหมา
อีเตอลู่ใช่ไหมครับเต็มไปด้วยสินค้านำเข้าทั้งนั้นเลย
ที่เต๋อลูเป็นสินค้า
ตลาดนี้นะครับ
ที่เต๋อลูก็จะเป็นตลาดขายส่งของแห้งครับของโลกอ่ะแล้วก็เรื่องของสินค้า
ตลาดขายส่งของแห้งของโลกเลยโอ้โหน่าตื่นเต้นมาก
ใช่ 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 ค่ะ
นะครับ
ไปฝั่งก็จะเป็นเรื่องของตลาดเสื้อผ้าครับ แล้วก็มีซาหูเนี่ยมีหลายตลาดแล้วก็ถ้าเป็นตลาดเฟอร์นิเจอร์ใหญ่ของโลกก็คือของซา
ตลาดเสื้อผ้า
แล้วยังมีเรื่องของสารหยวนลี่ที่ขายเรื่องของผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับรถยนต์ตรงนั้นก็เป็นศูนย์กลางการส่งออกกัน
ครับ ซึ่งเรียกว่าไอ้มณฑลกวางโจวเองหรือว่าเมืองกวางโจวเองเนี่ยก็เดิมก็กวางตุ้งนะฮะผมว่าเป็นหนึ่งที่
มณฑลกวางตุ้งใช่
ประชากรเขาหรือผู้บริโภคเขามีกำลังซื้อ ถูกไหม
ใช่ครับก็เป็นเมืองใหญ่
คือเขากล้าใช้จ่ายนะครับโดยเฉพาะผลิตภัณฑ์สินค้าไทยอาหารแปรรูปก็ดีผลไม้แปรรูปสกินแคร์สินค้าเพื่อสุขภาพนี่ผมบอกเลยว่า
ค่ะ
3-4 กลุ่มเนี้ยต้องมาไม่มาไม่ได้ครับนะครับและอย่างหนึ่งเนี่ยเขาจะมีงานใหญ่ๆใช่ไหมฮะกวางโจวแฟร์หรืองานแคนตันแฟร์เป็นประจำทุกปีนะครับเป็นงานใหญ่มากแสดงสินค้าอุปโภคบริโภคที่เรียกว่าเปิดโอกาสให้แบรนด์ไทยหรือแบรนด์อื่นๆเนี่ยนะเข้าสู่ตลาดจีนได้นะครับโดยเฉพาะเรื่องของอาหารและผลไม้ไทยผลไม้สดนะครับแต่ผลไม้สดคงแข่งยากมั้งไอทุเรียนกับมะพร้าวน้ำหอมมังคุดลำไยพวกนี้มันเป็น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
seasoning นะครับหรือว่าอาหารแปรรูป นมข้าวโพดนะครับอาหารอบกรอบพวกนี้ผมว่าน่าสนใจเครื่องสำอางสกินแคร์นะครับ เป็น natural เป็นจากธรรมชาตินะครับตรงนี้ก็เรียกว่าเราสู้ได้ไหมเรายังสู้เขาได้ไหมสกินแคร์
สู้ได้นะครับสู้ได้ครับสกินแคร์ต่างๆเลยสู้ได้ถ้ามันเป็นเรื่องของสมุนไพรอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเรายังสู้เขาได้นะครับ
คือคิดว่าใช่ใช่ใช่
แม้ว่าแพทย์แผนจีนตอนหลังนี้เขาก็ดังนะเขาก็มีหลายตัวหรือว่าเรื่องของธุรกิจสปาสุขภาพน้ำมันหอมระเหยสมุนไพรอบแห้งเนี่ยผมว่าเป็นสิ่งที่เรียกว่าแหมน่าสนใจจริงๆแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยตอนนี้มันไปสู่ออนไลน์หมดมันก็จะมีเรื่องของ
สู้ได้แน่นอน
เขาเรียกอะไรอ่ะ แอปพลิเคชันต่างๆใช่ไหมน้องก๊อฟไม่ว่าจะเป็น
ใช่ค่ะ
ทีมอ
เขาเป่าทีมอ
เถาเป่าทีมออะไรพวกเนี้ย
ที่ของเสือเฉินชูเรือโตอินใช่ครับ
เต่าอินซึ่งจริงๆท่านผู้ชมท่านฟังก็สมัครจากเมืองไทยได้นี่แหละเท่าที่ผมรู้นะทำโหลดสินค้าเข้าไปได้แต่ว่า
ครับ อ่า
หลายรายบอกว่าบ่นว่า อาจารย์พอสมัครเข้าไปเสร็จโหลดแคตตาล็อกโหลดนู่นโหลดนี่ไม่ค่อยมียอดขาย
อ๋อคือมันอย่างนี้ครับโตอินตอนนี้เนี่ยสมัครได้ก็จริงแต่ว่าแคตตาล็อกพวกนี้มันจะไม่เปิดการมองเห็นเขาต้องมีเบอร์จีน มันต้องมีเบอร์จีน
ต้องมีอะไรนะ
เบอร์โทรศัพท์ของจีนไปคุย
อ๋อต้องมีตัวตน
ใช่ค่ะแต่นี้แต่ตรงนี้ก็ไม่ต้องกังวลครับเพราะว่าทางโตอินที่เรามี
ครับ
account อยู่ตอนนี้เรากำลังทำเรื่องปั้นนักไลฟ์เพราะฉะนั้นสินค้าของตัวเมืองไทยเราจะเอานักไลฟ์ที่อยู่ในเมืองจีนไลฟ์ขายออกไปเลย อย่างที่บอกเราเป็น full service ค่ะ option เลยค่ะ
โอ้ก็ให้น้องก๊อฟเนี่ยช่วยจัดการได้ไม่ว่าจะเป็นเตาเป่าไม่ว่าทีมอนะครับพวกโปรแกรมต่างๆเนี่ยผมว่าหรือว่าการไลฟ์ สิ่งที่อันหนึ่งที่เราต้องสู้ให้ได้เพราะว่าคนจีนชอบไลฟ์สดขายของ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
โอ้โหเห็นนี่แบบ กล้องนี่เป็นร้อยเป็นพันตัวเลย
ใช่ครับไลฟ์ถึงครั้งไปทุกแพลตฟอร์ม
ไปทุกแพลตฟอร์มเลยเนี่ยแต่คนไทยไม่ค่อยทำ
ใช่
คนไทยก็ ไม่ค่อยขยันไลฟ์ผมว่าอาจจะไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นสินค้าไทยถ้าจะให้ประสบความสำเร็จ
อืม
ในกวางโจวเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความนิยมนะครับเรื่องของแบรนด์เองก็ต้องสร้างตัวตนอย่างที่น้องก๊อฟบอกนะครับเพราะว่าผมเห็นหลายตัวนะที่ประสบความสำเร็จ ในจีนนะครับมาม่าเองก็ดีเถ้าแก่น้อย
ใช่ครับก็แก่น้อย
ไม่มีขายเนาะมีขายในซูเปอร์เนาะ
ขายดีมากมีครับขายดีมากแต่ก็แพงมากเหมือนกันค่ะ แพงหมดปกติเราซื้อที่เมืองไทยประมาณ35 บาทใช่ไหมที่นู่นน่าจะมีเกือบ200ครับ สินค้าไทยเวลาขึ้น shelf สินค้าไทยเวลาขึ้น
ได้ราคาจัง
shelf ใน modern trade ราคาสูงกว่าสินค้ายุโรปนำเข้านะคะ รีจอยบ้านเราที่ถือว่าเป็นของถูกแต่ว่ารีจอยที่เมืองจีนเนี่ย มี400อ่ะ และขายดีมาก
โอ้โห ราคาถีบไปเยอะมากเลย
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ แล้วพวกสินค้าออร์แกนิกพวกสมุนไพรไทยสกินแคร์จากสมุนไพรเนี่ยก็ได้รับความนิยมท่านผู้ชมท่านฟัง
ใช่
คือสรุปโดยรวมเนี่ยนะผมพูดอย่างนี้เลยว่าสินค้าโอท็อปบ้านเราเนี่ยแหละจริงไหมน้องก๊อฟ
ใช่ใช่ใช่
ถูกไหม จริงๆมันคือสินค้าโอท็อปบ้านเราแหละผมก็ไม่เข้าใจว่า
สินค้า ใช่
พัฒนาสินค้ากันขึ้นมาแต่บอกว่าขายไม่ได้แต่ไอตลาดต่างประเทศเนี่ยนะครับอยากจะได้สินค้าไทยใจจะขาดนะครับ แต่ก็ไม่มีตัวเชื่อไม่มีโอกาสที่จะได้ส่งสินค้าไปขายนะครับวันนี้โอกาสมาถึงแล้วท่านผู้ชมท่านผู้ฟังโอกาสมาถึงแล้วจริงๆนะครับไปสัมมนาดีๆครับไทย Top Product นะครับ ที่เขาจะจัดกันขึ้นมาเนี่ยนะครับแล้วก็เป็นสัมมนา1วันนะครับเช้าถึงบ่ายพอตอนช่วงหลังจากที่สัมมนาเสร็จเนี่ยเขาจะมีกรรมการพิจารณาสินค้าเลือก สินค้าไป2ทวีปไป2ส่วนเลยครับไม่ว่าจะเป็นตะวันออกกลางก็ดีไม่ว่าจะเป็นจีนก็ดีอย่าพลาดโอกาสนะครับอย่าพลาดโอกาสนะครับรายละเอียดเนี่ยผมไม่พูดแหละเวลาน้อยนะครับเอาเป็นว่าท่านโทรไปสอบถามเอา081นะครับ2901810นะครับบอกว่าอยากจะส่งสินค้าไปจีนอยากจะไปกับทีมน้องก๊อฟนะครับ จะต้องทำอย่างไรบ้างไปสอบถามดูนะครับในส่วนตรงนี้นะครับเอาครับน้องก๊อฟสุดท้ายเลยนะครับฝากอะไรนิดหน่อยครับให้กำลังใจกับผู้ประกอบการเราสักนิดนึงนะครับที่จะไปขายของที่กวางโจวที่จีนนะครับแล้วฝากเบอร์โทรศัพท์ไปด้วยนะครับเผื่อว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังใจร้อนอยากจะกริ้งกลางโทรหาน้องก๊อฟพี่อยากจะเอาตรงนี้ไปขายเลยทันทีนะครับเชิญครับ
ใช่ อืม ค่ะ ครับก็จริงๆแล้วอย่างที่บอกนะครับคนจีนเนี่ยเขามีความสนใจใน product สินค้าของเราอยู่แล้วโดยเฉพาะสินค้าโอท็อปนะครับแต่เพียงแค่ว่าวันนี้เรากับตัวพี่ใหญ่เองเนี่ยก็มีแนวคิดที่เราจะผลักดันสินค้าไปเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอยากให้สู้ๆครับลองศึกษาพฤติกรรมผู้บริโภคของคนจีนแล้วก็พยายามสร้างตัวตนของตัวเองให้มันชัดเจนนะครับในส่วนของเรื่องของการผลักดันการตลาดต่างๆเชื่อว่าพี่ใหญ่แล้วก็ตัวเขาเองมีลู่ทางในการผลักดันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาเจอกันแล้วก็มาทำ business matching ร่วมกัน ส่วนเบอร์โทรไม่ได้อยู่ที่ทางก็ช่วยติดต่อเบอร์ได้ไหม
ครับ น้องฝากเบอร์หรือฝากเพ จอะไรนะเพจคนไทยหรือฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้หน่อยครับ
คนไทยในกวางโจว ครับ098นะครับ1903505ครับโทรมาติดต่อได้เลยนะครับเป็นเบอร์ไทยหรือไม่ก็ว่ากลุ่มคนไทยในกวางโจวใน Facebook ครับ หลังบ้านมาได้เลยแต่จริงๆแล้วก็คุยกับทางพี่ใหญ่ก็ได้ครับเพราะเราก็ติดต่อกันอยู่ตลอดพี่ใหญ่เขาก็ขอบคุณแล้ว
ได้ครับ <laughs> ติดต่ออยู่จีนยังติดต่อคุยกันเกือบทุกวันนี่กลับไปกวางโจววันไหนครับเนี่ย
ใช่ครับ กับกวางโจววันอังคารครับ
วันอังคารหน้าอ๋อ
ได้
โอเคครับเอาละโอกาสทองมาละท่านผู้ชมท่านผู้ฟังใครจะฝากสินค้าให้น้องก๊อฟไปนะครับภายในวันอังคารรีบติดต่อมานะครับเบอร์เดิมครับหมายเลขที่คุ้นเคย
ได้ ได้
0873058888 นะครับก็ติดต่อสอบถามมานะครับยังไงก็ไปร่วมสัมมนากันนะครับ เรื่องของการคัดเลือกสินค้าไปตะวันออกกลางและจีนครับวันนี้หมดเวลาจริงๆเลยครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมก็อยากจะต่อเวลาแต่ว่าหมดทางสถานีหมดเวลาเท่านี้จริงๆนะครับ
ได้ ได้ครับ
ยังไงเดี๋ยวไว้เชิญน้องก๊อฟใหม่นะครับอีกสักครั้งหนึ่งตอนที่อยู่ที่กวางโจวก็ได้นะครับซูมมาแล้วก็มาพูดคุยกันถึงเรื่อง
เอาครับยินดีครับ ได้ครับ ได้ครับ
การผลักดันสินค้าไทยไปกวางโจววันนี้ขอบคุณน้องก๊อฟนะครับ
ได้ ขอบคุณครับสวัสดี
ผมและน้องก๊อฟขอลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังไปก่อนครับด้วยเวลาเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ